ฮะ จอดดูฟรี อืม
เพื่อนแบงค์เยอะเว้ย อุ้ย รุ่นเดียวกับป๊าป๊าเลย
อากงใส่เสื้อวัยรุ่นเลยวันนี้ อากงใส่เสื้อวัยรุ่น
นี่บัตรหนังเหรอ เหรอกี่คนอ่ะ อันนี้ใบเดียวใบเดียวใบเดียว
อะไร
เสื้อสวยจังเลยอ่ะ
เสื้อหล่อจังเลยอ่ะ
ไปทางไหนดี
ไปดูแจ้งช่วย
ทางไหนเดียว
ไปไหน
ฮอกกี้
ฮอกกี้เหรอไปไหนก็ได้
มัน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 
ต่อไปก็อัมพาตฉันเข้ามาเมื่อกี้ขยับไม่ได้เลย ทั้งเส้นเหมือนกับกลายเป็นถนนข้าวสารทั้งเส้นเลย
มันเล่นน้ำแบบถนนติดทั้งซอยอ่ะ
เราเลี้ยวซ้ายออกไป
รถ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 ไม่วิ่งเลยอ่ะ
ทุกปีอ่ะ
有有啲十一个人
ไม่แต่ปีนี้เหมือนคนเก็บกดยังไม่รู้ว่าเป็นถนนว่ะงงว่ะ
ยัง 来逼你个咩？
เอ้ยทุกปีก็เป็นแบบนี้พี่โส พี่โสไม่ได้เข้ามาช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าแต่มันแบบมันดูแบบว่าเหมือนถนนเถื่อนอะ
มันเป็นแบบนี้ค่ะ คือทุกปีเนี่ยเรา
เด็ก เด็กๆมันมันถนนเถื่อนเลยอะคือแบบว่าตายแล้ว
ทุกปีเรื่องแบบเสียวค่ะเด็กๆเรื่องนี้ อ้อมไปนี่
บอกให้ บอกให้น้องจูนสอนเร็ว
ไปใต้สะพานควายแล้วก็ติดมาชั่วโมงกว่า เพื่อดู
ให้น้องจูนสอนน้องจูนทำกี่วิ
เมื่อกี้นี่ นี่ตอนตอนบ่ายต้นๆ